ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ต้องเหนื่อยอีกในงานวันสุดท้ายนะฮะปิดท้ายงานปากน้ำ นั่นก็คืองานที่ พระสมุทรเจดีย์นะฮะ
ค่ะ
เป็น งานที่มีการเฉลิมฉลองแล้วก็มีงานรื่นเริงมีการออกร้านนะฮะ แต่นี่คือบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมาฮะเช้ามืดนะฮะ ประมาณตีหนึ่งเนี่ย เจ้าที่ได้รับแจ้งเนี่ยมาแล้วฮะมีเรื่องฮะ นะ คือ เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากนั้นเดินทางเข้าไป พร้อมชุดป้องกันปราบปรามชุดสืบสวนหน่วยกู้ชีพนะฮะ มีงานตะลุมบอนกันฮะ
ค่ะ
ยกพวกตะลุมบอนกันนะ ไปถึงก็บริเวณ หน้าทางขึ้นสถานีรถไฟฟ้าปากน้ำก็พบผู้ได้รับบาดเจ็บ3รายฮะ สภาพก็คือมีบาดแผลถูกของมีคมแทงเข้าที่หน้าท้องนะฮะ รายหนึ่งอีกรายหนึ่งเนี่ยอีก2รายเนี่ยบาดเจ็บตามร่างกายหัวล้างข้างแตกเนี่ย
ค่ะ
ที่สาหัสก็คือถูกแทงฮะ นี่ครับ อันนี้เป็น ส่วนหนึ่ง ที่ ไม่พึงประสงค์
ค่ะ
ในงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดประจำปี 2565 นะครับ คนไปเยอะมาก
ค่ะ
โอ้โหแล้วแต่ละคนที่ไปเนี่ยก็มีความสุข มีบรรยากาศงานวัดอย่างนี้นะ
ค่ะ
แต่ก็มีเรื่องพวกนี้เป็นของแถมมาโดยเฉพาะวัยรุ่น
ค่ะ
นะฮะ ในเจ้าที่ก็จัดการแล้วก็ก่อนหน้านั้นช่วงประมาณสัก2 ทุ่ม เจ้าหน้าที่อสนะฮะสมุทรปราการ เดินตรวจตาความปลอดภัยภายในงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์นี่แหละฮะ ฝั่งศาลากลางจังหวัดนะฮะไปเจอกลุ่มเยาวชน อายุ 15 ถึง 18 ปีหลายคนท่าทางพิรุธยืนจับกลุ่มกันอยู่ บริเวณริมเขื่อนศาลากลางจังหวัดเข้าไปคุมตัวตรวจค้นนะ นี่คือสิ่งที่เจอ อาวุธมีด3 เล่ม จึงคุมตัวทั้งหมดไปตักเตือนอบรม ไม่ให้ก่อเหตุทะเลาะวิวาท แล้วก็เลยได้สั่งลงโทษนะ เฉพาะหน้า ให้วิดพื้น นะ นี่คือกลุ่มวัยรุ่นที่ตรวจเจออาวุธเนี่ยเรายึดมาแล้ว
ค่ะ
สั่งให้วิดพื้นฮะ ปฏิบัติ นี่ วิดพื้นคนละ50 ครั้ง
อือฮึ
แล้วก็ให้ลุกนั่งนะ
ค่ะ
คุณใหญ่นึกออกไหมลุกนั่งทำไง
นึกออกนึกออกค่ะ
คือสกอตจัมป์
ค่ะ
ใช่ไหม ลุกนั่ง นะ แล้วก็ปล่อยตัวไปนะฮะ
ค่ะ
นะแต่ว่ายึดอาวุธมีดไว้แล้วก็ตักเตือนนี่สกอตจัมป์
อืม
แบบสามัคคี
ค่ะต้องสามัคคีกันทำด้วยนะค่ะ
<laughs> โอ้ อันนี้ช่วงเวลาประมาณสัก2 ทุ่มกว่าแต่หลังจากนั้นประมาณสักตีหนึ่งอ่ะก็มีเรื่องวัยรุ่นตะลุมบอล
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นกลุ่มนี้เกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่ทราบนะฮะอันนี้คือกลุ่มที่เจ้าหน้าที่จัดการไปเมื่อช่วง
ค่ะ ตรวจค้น
หัวค่ำ